จัมปงบะหมี่ซุปทะเลรสเผ็ดบอกเลยว่าทำง่ายแต่อร่อยและจัดจ้านมาก ใครสายแซ่บต้องลองค่ะ วันนี้แป้งได้พริกป่นเกาหลีแบบหยาบตราบัญชันมานะคะ นอกจากนั้นเขายังมีสินค้าจากเกาหลีอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาหารและเครื่องปรุงต่างๆ ใครอยากรู้พิกัดรอเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมลงไปผัดค่ะ พอกระเทียมเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ก็ตามด้วยหอมใหญ่ต้นหอมและแครอทผัดให้เข้ากันดีและผักเริ่มสุกค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยพริกป่นเกาหลีแบบหยาบตราบัญชันค่ะ บอกเลยนะคะว่าจะทำอาหารเกาหลีต้องใช้พริกโคชูการูค่ะ ของยี่ห้อบัญชันที่ชอบเลยก็คือเขาทำแพ็กเกจแบบซิปล็อกปริมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม ขนาดใช้ง่ายไม่มากจนเกินไป ราคาแค่ เจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ ต่อมาก็ใส่เกลือเลยค่ะ ผัดพอเข้ากันนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซุปลงไปเลย คนให้เข้ากันดีรอจนน้ำเริ่มเดือดค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไปเลย รอจนเส้นเริ่มสุกเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่เครื่องซีฟู้ดที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ แป้งใส่เป็นปลาหมึกกุ้งแล้วก็หอยตลับนะคะ ใครชอบอันไหนปรับเนื้อสัตว์ได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วก็รอให้ทั้งหมดสุกดีนะคะ จากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ใส่น้ำมันงาตามด้วยต้นหอมญี่ปุ่นซอยเพิ่มความหอมและความสวยงามค่ะ ใครจะทำเมนูจัมปงหรืออาหารเกาหลีอื่นๆนะคะ สามารถไปซื้อพริกป่นเกาหลีแบบหยาบตราบัญชัน และวัตถุดิบอื่นๆได้ที่ห้างโลตัส และก็ช้อปปี้ลาซาด้าร้านโจนันดามาร์เก็ตจ้า อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ